อ่าวันนี้นะครับ จะมาสาธิตการตัดกระจกแบบวงกลมนะครับผม สิ่งที่เราจะใช้ตัดก็คือนี่นะครับคล้ายๆวงเวียน ก็ต้องมีการหยอดน้ำยาด้วยนะครับ เพื่อช่วยในการหล่อลื่น
เอานี่ไป เนี่ยเอาไป อ้าวเทีละหน่อยนี่แหละอ่าหน่อยหน่อยนี่แหละ
จากนั้นนะครับเราก็จะทำการเคาะไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้กระจกมันแยกชิ้นกัน เราก็จะกรีดตามมุมเรื่อยๆนะครับอ่ามันก็จะแตกออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ
โอเค อีด้วย มันสีออกเองมัน
อ่า
บ้าปะมันต้องหมุนมันต้องหมุนต้องหมุนให้ตัวนี้ล่องล่องมันดีได้เออเดี๋ยว ถ้าเดี๋ยวคอนี่กันมันสิฉีก ก้อนสีหักนี่เขาต้องคอตัวนี้กัน มันสีได้เลย
อืม
ถ้าเขาสีหักไปมันสีแรงแต่ถ้าสมมติว่ามันบ่อันนั้น เดี๋ยวนะ ง่ายไหมล่ะวะพี่
ง่ายมากครับ
เดี๋ยวไว้นี่เราเราก็เก็บไว้มา
ก็เป็นอันกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การตัดกระจกทรงกลมของเราวันนี้นะครับ การตัดแบบบ้านๆนะครับ โดยไม่ใช้เครื่องมือใดๆมีแต่เครื่องกรีดกระจกเท่านั้นนะครับ
ทำอะไรไม่ได้หรอกช่างเบา
ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ